ค่ะ
แต่ว่ามาดูพื้นที่รับน้ำในพื้นที่ภาคกลางกันดีกว่านะครับอยุธยาอ่างทองแถวๆนั้นนะครับว่าเออตอนนี้
อืมเป็นยังไงบ้าง
สถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคกลางเป็นอย่างไรนะครับพูดคุยกันครับกับท่านสุรสีห์ กิตติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณทรงพลและคุณสันทรและผู้ฟังทางบ้านทุกท่านครับ
ค่ะท่านคะตอนนี้เนี่ยสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคกลางเป็นยังไงบ้างคะ
ในพื้นที่ภาคกลางนะครับ สืบเนื่องจากล่องมรสุมนะครับ ที่พาดผ่านทางภาคเหนือตอนล่างและก็ภาคกลาง มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เลยทำให้มีปริมาณฝนที่ ใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะตกในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างและก็ภาคกลางเนี่ยค่อนข้างมาก ก็จะเห็นนะครับว่า ฝน โดยเฉพาะในลุ่มแม่น้ำยมเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีปริมาณมากเลยนะครับ
ค่ะ
ก็มาจากทางจังหวัดแพร่แล้วก็ทางจังหวัดสุโขทัย ก่อนหน้านี้ก็มีน้ำท่วมในพื้นที่เหล่านี้ ในระดับหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้ำเหล่านี้เนี่ยก็จะลงมาในพื้นที่ของ เจ้าพระยาด้วยนะครับก็คือผ่านมาทางจังหวัดนครสวรรค์แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีในระดับหนึ่งตรงที่
ครับ
เราจะทราบกันดีนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยบึงบรเพชรเนี่ยมีถือว่ามีปริมาณน้ำน้อยมากๆนะ
ค่ะ
ครับ
ครับตอนนี้เนี่ยก็จะได้เอาผ่านน้ำเหล่านี้เนี่ยเข้าไปในบึงบรเพชรด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามน้ำเหล่านี้เนี่ยก็จะมีผ่านมาทาง เจ้าพระยาก็จะผ่านมาทาง นครสวรรค์แล้วก็ลงมาทางเขื่อน เจ้าพระยานั่นเองนะครับ
ค่ะ
ณขณะนี้เนี่ยเราก็ บริหารจัดการน้ำอย่างเต็มที่นะครับโดยที่แบ่งน้ำส่วนหนึ่งเนี่ยไปทางตะวันออกแล้วก็ทางตะวันตกของทางเจ้าพระยานะครับก็คือไปทางตะวันออกก็ไปทางชัยนาทป่าสักทางตะวันตกก็จะไปทาง สุพรรณบุรีในส่วนนั้นนะครับก็คือเราก็จะต้องมีการพิจารณานะครับว่าปริมาณน้ำที่เราจะ
ค่ะ
แบ่งออกไปตรงนี้เนี่ยก็ต้องไม่กระทบกับพี่น้องประชาชน เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้มีปริมาณน้ำที่จะระบายท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยให้น้อยที่สุดเพราะว่าถ้าสมมุติระบายท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจำนวนปริมาณมากๆแล้วเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเกินเจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะเริ่มส่งผลทำให้ในเรื่องของพื้นที่นอกคันกั้นน้ำ นะครับบางส่วนจะได้รับผลกระทบ ก็จะเป็นในส่วนของโซนทางผงเพงทางบางบาน นะครับตรงนี้เนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยณขณะนี้นะครับเราก็บริหารจัดการโดยที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรเศษๆตรงนี้เนี่ยเพราะว่าปริมาณน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยค่อนข้างมากณขณะนี้นะครับแต่เราก็พยายามที่จะระบายไม่ให้เกิน
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ โดยเมื่อวานนี้เนี่ยทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยเราได้ไปตั้ง ศูนย์อำนวยการน้ำส่วนหน้านะครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
ที่ บางบานเพื่อที่จะ เป็นการที่จะบูรณาการทุกหน่วยงานก็จะมีการประชุมกันทุกทุกวันนะครับในสำหรับศูนย์อำนวยการน้ำส่วนหน้ากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเพื่อที่จะเอาข้อมูลมาดูในเรื่องของการคาดการณ์พยากรณ์อากาศอะไรนู่นนี่นั่นด้วยเนี่ยก็เอามาดูทั้งหมดเพื่อจะวางแผนในเรื่องของการบริหารจัดการตรงน้ำตรงนี้เนี่ยเพื่อให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนให้น้อยที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
โดยเป้าหมายหนึ่งเนี่ยก็คือ พื้นที่การเกษตรก็คือพื้นที่นาของพี่น้องประชาชนที่ได้มีการเก็บเกี่ยวไปแล้ว
ครับ
ในส่วนนั้นเนี่ยเราก็จะใช้กระบวนการมีส่วนร่วมโดยเป็นภาคสมัครใจนะครับคุยกับพี่น้องประชาชนว่า ในฤดูแล้งที่มาถึงเนี่ย
ค่ะ
คือเราเราต้องเข้าใจสองภาพนะครับว่าปีนี้เนี่ยเราเจอสถานการณ์เอลนีโญ
ครับ
เพราะฉะนั้นในฤดูแล้งที่มาถึงนี้เนี่ยปริมาณน้ำมันก็จะค่อนข้างน้อยอาจจะกระทบปัญหาในเรื่องของภัยแล้งได้เพราะฉะนั้นเราก็จะ ใช้ศูนย์บริการน้ำส่วนหน้าที่บางบานเนี่ยนะครับ ทำความเข้าใจและก็ทำกระบวนการมีส่วนร่วมกับพี่น้องประชาชน ในลักษณะที่ว่าถ้าพื้นที่นาที่เก็บเกี่ยวไปแล้วจะเอาน้ำเข้าไปในพื้นที่นาเหล่านี้เนี่ยเพื่อที่จะหนึ่งการที่เอาน้ำเข้าไปที่น้ำหลากมาแบบนี้เนี่ยมันก็มีแร่ธาตุมาด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในลักษณะที่จะทำให้พื้นที่นาเหล่านั้นเนี่ยก็ได้มี แร่ธาตุมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นด้วยนะครับ แต่เราก็ต้องมีการที่จะรณรงค์ที่จะพูดคุยกับ พี่น้องเกษตรกรเหล่านี้นะครับว่าให้เข้าใจว่าน้ำเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เอาเข้ามาในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการทำนาไม่ว่าจะเป็นนาปีต่อเนื่องหรือจะเป็นนาปังก็แล้วแต่ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าต้นทุนน้ำของเราปีนี้เนี่ยน้ำในเขื่อนในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ยังมีปริมาณน้ำค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสงวนน้ำเหล่านี้เอาไว้เพื่อที่จะดูแลในฤดูแล้งไม่ว่าจะเป็นน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค น้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศนะครับแล้วก็ในภาคส่วนอื่นๆตรงนี้ก็
ค่ะ
จะใช้กระบวนการมีส่วนร่วมตรงนี้ครับก็เมื่อวานนี้ก็มีการประชุมพูดคุยกันแล้วมีทั้งทั้งจังหวัดนะครับทั้ง ในส่วนราชการอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำ ทาง หน่วยงานสสนกรมอุตุนิยมวิทยาที่เป็น
ครับ
ค่ะ
ในส่วนหน่วยงานคาดการณ์ตลอดจนเหล่าทัพนะครับตรงนี้เนี่ยก็เห็นพ้องต้องกันในการที่จะมีการ ทำกระบวนการมีส่วนร่วมในในส่วนนี้ที่จะขับเคลื่อนแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งที่จะเข้าร่วมประชุมกับศูนย์บริการน้ำส่วนหน้าด้วยนะครับที่เมื่อวานนี้เราไปเปิดที่บางบานตรงนี้ก็เป็นทิศทางที่ดีครับเพราะเพราะว่าในสิ่งที่เราไปดำเนินการตรงนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นความห่วงใยของทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบตรงนี้ให้โดยเร็ว แล้วก็ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านสมศักดิ์เทพสุทิน
ค่ะ
เป็นผู้กำกับในส่วนของสทนชหรือสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติตรงนี้เนี่ยก็ได้พูดคุยกับท่านท่านก็
ครับ
มีนโยบายนะครับให้ดำเนินการในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็เกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน ให้น้อยที่สุดแล้วก็พยายามที่จะต้องเก็บน้ำให้มากที่สุดที่จะดูแลในฤดูแล้งนี้ให้ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีพื้นที่ที่เป็นอ่าพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วก็นอกแนวคันกั้นน้ำตรงนี้เราจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้อย่างไรอย่างทันท่วงทีฮะท่านฮะ
คือในส่วนนี้เนี่ยถ้าสมมติเรามีการที่จะระบายน้ำก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็มีการที่จะแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนเหล่านี้ได้ทราบนะครับว่าอ่ามันจะมีการระบายน้ำเพิ่มขึ้นเท่าไหร่และจะเกิดผลกระทบอย่างไรอะไรตรงนี้เนี่ยเพื่อพี่น้องประชาชนจะได้เตรียมตัวในเรื่องของการยกของขึ้นสูงนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในในส่วนนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับณตอนนี้เนี่ยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเหล่านี้เนี่ยเราก็จะมี ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปช่วยดูแลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อาหารในเรื่องของน้ำดื่มหรือในเรื่องของ
ค่ะ
อำนวยความสะดวกในเรื่องของการเข้าออกพื้นที่อะไรในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็เป็นการดำเนินการความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่บูรณาการทำงานกันอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วแบบนี้เนี่ยพี่น้องที่มีพื้นที่มีบ้านเรือนอยู่บริเวณท้ายเขื่อนแบบนี้เนี่ยต้องมีความกังวลอะไรตรงไหนยังไงบ้างไหมคะ
คือณขณะนี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าถ้านอกคันกั้นน้ำเนี่ยก็ได้รับผลกระทบบ้างเล็กน้อยนะครับปริมาณน้ำก็คือยังไม่ได้มากก็คือ
ค่ะ
อ่าอยู่ที่ไม่เราจะพยายามที่จะระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยไม่ให้เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร
ครับ
ค่ะ
นะครับต่อวินาทีตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นพวกที่พื้นที่ที่อยู่ในคันกั้นน้ำเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบแน่นอนจากการที่น้ำจะเอ่อล้นเข้าไปหรืออย่างไรตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในส่วนของ นอกคันกั้นน้ำเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบบ้างนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าระบายน้ำจากท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยเจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยบางพื้นที่ก็เริ่มได้รับผลกระทบบ้างเล็กน้อยเพราะว่า
ครับ
ถือว่าเป็นอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำมากๆในในลักษณะแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เราก็จะมีใช้วิธีการในเรื่องของการแจ้งเตือนในการที่จะให้ทราบล่วงหน้าก่อนตรงนั้นนะครับ
ครับเห็นว่าการประชุมเมื่อวานนี้พี่น้องประชาชนเข้าร่วมรับฟังด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีประชาชนเนี่ยเสนอในที่ประชุมด้วย อยุธยาเนี่ยแถวๆอำเภอลาดบัวหลวงเนี่ยเขาบอกขอเครื่องผลักดันน้ำจากกองทัพเรือเป็นยังไงบ้างฮะ
อ่าก็ในส่วนของ เอ่อเครื่องผลักดันน้ำเนี่ยจะเป็นของกรมชลประทานนะครับในพื้นที่ที่
ครับ
ตามโครงการต่างๆที่จะผลักดันน้ำไปในลักษณะแบบนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ทางกรมชลประทานก็ขานรับในส่วนนี้นะครับใน
ฮะ
ค่ะ
แต่ในเรื่องของความจำเป็นที่ยังต้องใช้เนี่ยตอนนี้ยังเพราะว่าคือเป็นความกังวลของพี่น้องประชาชนว่าถ้าสมมติน้ำมันมามากๆก็
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
แล้วเดี๋ยวไม่มีเครื่องผลักดันน้ำในลักษณะแบบนั้นแต่ณเวลานี้เนี่ยในเรื่องของการบริหารจัดการยังอยู่ใน เกณฑ์ที่เราสามารถควบคุมในเรื่องของการบริหารจัดการได้ดี
ครับ
นะครับอาจจะยังไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องผลักดันน้ำไปช่วยในลักษณะแบบนั้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเพื่อคลายความกังวลของพี่น้องประชาชนก็ไปติดตั้งไว้ก่อนแต่ยังไม่ได้ใช้มันก็สามารถที่จะดำเนินการได้ครับ
ค่ะ
ครับพื้นที่อยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทนะฮะเป็นพื้นที่รับน้ำนะฮะตอนนี้คิดว่าปริมาณน้ำเนี่ยถ้าปีนี้กับปีที่แล้วเทียบกันแล้วเนี่ยมากน้อยแตกต่างกันยังไงบ้างครับท่าน
ค่ะ
โอ้ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนี่ต่างกันโดยสิ้นเชิงครับปีที่แล้วเนี่ยการระบายน้ำท้ายเขื่อนถึงขนาดที่
โอ้
สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย
ครับ
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเลยนะครับแต่ณขณะนี้เนี่ยอย่างที่นำเรียนเนี่ยเราเราจะระบายควบคุมการระบายไม่ให้เกิน
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อวานนี้ที่เราประชุมกันคุยกัน
ค่ะ
ตรงนี้ครับแล้วก็ประเมินสถานการณ์แล้วในช่วง สองสามวันนี้อาจจะมีฝนลงมาเติมในพื้นที่ภาคกลางได้อยู่บ้างและหลังจากนั้นไปเนี่ยจะฝนก็จะค่อนข้างที่จะน้อยลงแล้วนะครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ว่า ความกดอากาศสูงก็จะเริ่มมาในเรื่องของความหนาวเย็นก็จะเริ่มแผ่มาก็จะทำให้ฝนก็จะลงไปพื้นที่ภาคใต้มากขึ้นครับ
ครับก็แสดงว่าพี่น้องก็เทียบกับเมื่อปีที่แล้วได้ก็คือปีนี้จะไม่หนักเท่าปีที่แล้วนะฮะก็เบาใจได้แต่ว่า
ค่ะ อืม
โดยสิ้นเชิงครับครับผม
ต้อง ครับ ฟังข่าวจากทางการอย่างใกล้ชิดนะครับวันนี้ทาง
ค่ะ
ครับผม
รายการครับขอบคุณท่านสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนชที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ